โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูนะครับวันนี้นะครับผมก็มากับปืนมูหลานเชสซิ่งนะครับก็เป็นปืน 8.5 ดาวตัวใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะเอาปืนตัวนี้นะครับมายิงมัมมี่ให้ทุกคนดูนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับขอคนละไลค์นะครับ ไป ลุยเลยครับ แรงไหมปืนนี้แรงไหมอัดเลยครับอุ้ยได้1 kill ครับผม ประมาณนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ มาแล้ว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  ปืนมันค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เอาให้ชัวร์นี่ไงอีกตัวหนึ่ง แรงมากนะทุกคน นะครับ โอเคไปเลยครับ ก็แพงนะครับปืนตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ได้จากการสุ่มเจมนะครับมันก็ต้อง จ่ายเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าถามว่าจ่ายแล้วคุ้มไหมผมว่ามันก็คุ้มอยู่นะครับ โอ้ย มาดิ มีธนูครับผมไม่ต้องกลัวครับ มามงมัมมี่อะไรกลัวทำไมอ่ะนะครับ สาดไปดี2ตัวเนี่ยนะครับ ต้องกลัวเปล่าเฮ้ย เอาตัวนี้กด F ตัวนี้กด F มาทีละตัวเลยครับ อุ้ย เชี่ยเกือบแตกกู มาดิมาดิ ฟาโลตรงนี้3ตัวนะครับ ตาย1โอเค สวยครับล่าเลยครับผม ก็เป็นอาวุธเซตคู่กันนะครับระหว่างปืนแล้วก็มีดอะเนาะนะครับ หลายคนไม่ต้องอาจจะแบบแปลกใจนะครับว่าทำไมมันคล้ายๆกันนะครับมันคือเซตเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ หลังเข้าเนี่ยเสียวหลังเข้าชิบหาย มันมีไม่ล่าเลยอ่ะ โอเครีบยิงครับ โอเค สวยครับ นี่ขนาดผมไม่ได้เล่นปืนบอมนะครับเนี่ยคือถ้าผมเล่นปืนบอมมันจะแบบว่า <laughs> ยับกว่านี้เยอะเลยนะครับ มัมมี่มันแบบไม่ล่านะครับทำยังไงดีให้มัมมี่มันล่าวะเนี่ย อุ้ย มาดิครับ อุ้ย มาดิหนุ่ม อัดเข้ามุมเลยครับอย่างนี้ เรียบร้อยครับ เปิดคลิปมาคือมัมมี่แม่งตายยับเลยนะครับ <laughs> มันไม่ล่าอยากให้มันล่าว่ะ ถ้ามันล่าน่าจะมันกว่านี้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่หายหวัดนะครับถ้าแบบเสียงแบบ แตกๆหรือว่าแหบๆยังไงก็ต้องขออภัยนะครับผม โอ้คนแบบเอามีดฟันแล้วว่ะทุกคน ครับโอ้แตกจนได้กู โอเคแต่ตอนเกมจบก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เชื่อ มัวแต่ยิงตัวนั้นนะครับลืมโฟกัสอีกตัวหนึ่งนะครับโอเคไปครับต่อครับยาวๆเลยนะครับ คลิปนี้ผมกะว่าจะถ่ายยาวๆนะครับสัก10 นาที15 นาทีอะไรประมาณนี้ ถ้าเสียงมันยังไหวอยู่นะครับผม <laughs> ส่วนตัวก็แบบว่าไม่สบายนะครับไม่ค่อยแข็งแรงนะช่วงนี้ <coughs> ไปครับ เลยครับ บักบีน่าจะเป็นกันเยอะนะครับเมื่อกี้ เฮ้ย ข้างล่างมีครับอุ้ยตอนนี้มันไม่โหดว่ะเอาว่ะ เซิร์ฟนี้ผมถ่ายเป็นเซิร์ฟ เขาเรียกเซิร์ฟอะไรนะ global นะครับอาจจะแบบไม่ค่อยเจอโปรนะครับ โอเคไปแล้วไปเลยครับ ผมว่าเราควรขึ้นหอนะครับ <coughs> ไปครับลุยครับ let's go ครับขึ้นหอเลยครับ เฮ้ยเพื่อนอยู่ด้วยกันนะเพื่อนโอเคเฮ้ยเพื่อนมันมีมาข้างหลัง ข้างหลังเอาเหี้ยแตก โอ้โหตัวโดดอยู่นี่ด้วยครับ เฮ้ยขึ้นแล้วโอ้โหขึ้นไม่รอดแม่งโดดติดไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคครับแตกหมดแล้วครับ บนหอตัวท้ายนะครับ ไปลุยครับ ตัวเดียวนะครับ ฮึบโอ้โหเด้งว่ะ โอเคขึ้นไปตบใหม่ได้นะครับช่างมันช่างมันไป ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ห้องนี้ no GG นะครับแล้วก็ no ดูดนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้เปลาะหนึ่งนะครับไม่มีบอม GG นะครับ เอานี่ไงโดนมาละ แตกครับเรียบร้อยสวย โอเคครับ ลุยเลยครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้นะครับ ขอสัก20ไลค์นะครับ ไปยิงกระสุนทิ้งเหมือนเดิมนะครับ เราใช้แค่ลูกหัวบอมเท่านั้นนะครับสำหรับธนูนะหัวธรรมดานี่มันแบบไร้ประโยชน์นะครับก็ยิงทิ้งไปนะครับ ตอนนี้สกอร์เราที่1ของห้องนะครับ โหดนะครับเนี่ยถือว่าแบบไม่ได้ใช้บอมด้วยนะครับถือว่าแจ่มเลยนะครับ มันอยู่หลังเสาเนี่ยครับ นี่ไง โดดลงแล้วนะครับรู้สึกไม่ปลอดภัย โอเค ผมขออนุญาตไปเล่นตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ มันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว เชียร์แล้วไงแตกอะครับเนี่ย ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับทุกคน อยู่ทำไมอยู่ก็แตกดีครับอุ้ยโหตามมาด้วยนะครับ มันตามมาด้วยมันตามมาด้วย แต่รอบนี้เรามีธนูตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นมัมมี่จะตามเรายากหน่อยนะครับ โอเคไอ้เหี้ยเราจะขึ้นยังไงวะเนี่ยเฮ้ยมีตัวดัก มาดิตามมาดิ เหี้ยแม่งดักเกิดเลยว่ะทุกคน แล้วก็มีตัวล่องหนดักด้วยนะครับเหี้ยเราแบบยิ่งมองไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับโอ้แตกกันละนาวครับเฮ้ย มาดิ มาเลยครับ โหมันซิกแซกว่ะมันซิกแซกว่ะทุกคน เฮีย เฮ้ยโอ้โหตายเฮีย ตัวนี้มันผิวอ่ะทุกคนมันชื่อว่าอะไรวะ เฮ้ยมันผิวมากเลยนะมันซิกแซกใส่ผมอะนะครับ โอเคครับ หมดห้องแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะเล่นแบบว่า super safe เลยนะครับผมจะไม่เสี่ยงแล้วนะครับมาเราจะเข้าสู่โหมดติ่มนะครับเนื่องจากเริ่มเป็นมัมมี่บ่อยแล้วนะครับผม <laughs> รู้สึกสัมผัสได้นะครับ เดี๋ยวคนดูจะบ่นนะครับว่าเอ้ยกูมาดูมึงเล่นเป็นคนหรือดูมึงเล่นเป็นมัมมี่เนี่ยนะครับ โอเค นะครับไปครับบนหอเคลียร์นะครับไม่มีมัมมี่หรือเปล่า ไม่มีนะครับ มากันเลยครับเดี๋ยวเรามารับใต้หอกันนะครับ นี่มัมมี่มาแล้วเพื่อนข้างหลังเพื่อน ไปไหนแล้ววะ โอเคครับ มองดีๆนะครับระแวงตัวล่องหนไว้นะครับ แต่ว่ามัมมี่ไม่ล่าเร็วทุกคน มาดิ ตัวฟรีตัวหนึ่งแล้วนะครับ โหโดนลาดไอ้เหี้ย มาลาดกูอีกอุ้ย เนี่ยทีงี้ไม่มาช่วยนะครับ สวย น่าเจ็บแล้วแหละตัวเนี้ย โอเค ยิงไม่ทันสี่รูนะครับสี่รูแม่งแรงกว่าเยอะเลยนะครับ โอเคได้มา1คิวครับไปครับ ล่าเลยแล้วกันนะครับตอนแรกจะเล่นแบบ safe safe นะครับ แต่ว่ามัมมี่มันไม่ล่านะครับเราต้องล่ามัมมี่แทนนะครับ ไปเลยครับ ปึ๊บอ้อม เฮ้ยมัมมี่ตามหลังมาเพื่อน มาดิ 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 โอ้โหยิงกว่าจะโดนนะครับ <laughs> นานอยู่นะครับ กระสุนมันค่อนข้างที่แบบว่ากระจายนิดนึงนะครับ ถามว่านิ่งไหมก็นิ่งแหละนะครับแต่ว่ามันก็กระจายนิดนึงอะ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับถ้าคุมปืนดีๆนะครับถือว่าเป็นปืนโกงในโหมด PVP เลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมอยากได้กล่องกระสุนนะมีกล่องกระสุน drop ไหม โอเคนะครับ เฮ้ยตัวฟรี ตัวฟรีอย่างนี้เราล่าเลยครับยิงเลยครับ เฮ้ย โอเคสวยครับ1คิวครับ ไปครับเก็บกล่องกระสุนกันนะครับ โอ้มีคนเก็บไปแล้วกล่องนี้ไอ้เหี้ยไวยังวะ โอเคครับ มัมมี่ตอนนี้ไม่ดุเลยนะครับ เฮ้ยตัวฟรี เอาตาย ยิง2 ต่อเม็ดตายเลยนะครับ <laughs> น่าจะซากจากบอมนะครับ โอเค อะไรวะเนี่ย โอเคนะครับลองมีดเหล่าดูนะครับ นี่ไงเต็มกระบาลนะครับ <laughs> โอเคขอกระสุน มาดิ มาดิ มาดิหนุ่ม เทสดูนะครับ มาดิ ตายไหมโอ้โหโดนมอมซีรูยิงนะครับ ไอ้ซีรูตัวนี้มันชอบบาลานซ์เรานะครับแม่งจะขึ้นที่หนึ่งแทนเราแล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับช่างมันนะครับไม่เป็นไรนะครับ ไป เลยต่อครับ โอเค หวังว่าตาต่อไปนะครับมัมมี่ที่เป็นเนี่ยน่าจะดุกว่านี้นะครับคงไม่ยืนนิ่งให้ยิงฟรีนะ ซึ่งห้องนี้มันก็ no bomb GG นะครับผมคิดว่ามัมมี่มันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าจะเล่นกันจริงๆนะครับ เป็นผมนะผมตบบนห้องเลยนะครับ <laughs> โอเค ขอคัดคนแป๊บนึง นี่ไง โอ้ยใครอยู่ก็อยู่เถอะกูไปละ โอเคครับขึ้นหอเลยครับอุ้ยเฮียเกือบตาย ขึ้นแล้วเพื่อนเยี่ยมมาแล้ว มาแล้ว โอ้โหหนีเสือป่าจระเข้นะครับ แล้วก็สุนธนูเหลือเม็ดเดียวนะครับ โอ้ยเก็บกระสุนต่อหน้าต่อตากู โอเคตอนนี้มีอันนึงครับสวยครับได้อยู่นะครับ เอาว่ะ แม่งดุตามคำขอจริงด้วยนะครับตอนนี้ ไปวิ่งยาวครับทุกคน ขึ้นหอนี่ครับรออะไรอ่ะเฮ้ย โอ้เฮียล่วงอีกกู ออกมาทางนี้นะครับมาอุ้ย มาดิ เฮ้ยโอ้โหเฮียตายวิ่งไวจังวะมัมมี่ห้องเนี้ยนะครับ เฮีย นี่ไงขอดูๆนะครับได้ตามคำขอเลยนะครับ โอ้โห ตัวท้ายอยู่ไหนวะไกลลงอาคมอ๋ออยู่นี่เฮียแล้ว มันมาบังอะไรวะเนี่ย โอ้แล้วมันปาระเบิดใส่ ไม่ขยับเอ้ยนี่ขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้วนะครับ เฮียมายืนบังเฉยเลยนะครับ โอเคได้อยู่นะครับค่อยๆขึ้นไปทีละก้าวนะครับ ยังไงก็น่าจะถึงนะครับ ไป ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้ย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 เกือบถึงนะเมื่อกี้เกือบนะเกือบนะ อุ้ยเชี่ยมันไม่โดนอุ้ย นี่มันไม่โดนได้ไงวะกูเชี่ย มาดิมาดิมาดิเอาโล่มาแล้วครับ โอเคแตกครับผมเชี่ยผมฟันไม่โดนเฉยเลยนะครับเมื่อกี้นะครับ โอเคครับ โแคนหอจกแคนนัมมี่เหรอ น่าจะเป็นแคนนัมมี่นะครับรู้สึกว่าแบบตบผิวมากเลยนะครับเมื่อกี้ผมวิ่งแบบว่าผมคิดว่าผมผิวนะเขายังตามมาทันนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับ มา บังแป๊บบังแป๊บ ข้างบนมีคนเป็นนะข้างบนไม่มีใครเป็นนะครับโอเคสวย โอเคครับรีบขึ้นมาเพื่อนเอาแตก แตกหมดแล้วครับตรงนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวยิงต้านแล้วกันนะครับคิดว่าอยู่บนนี้น่าจะรอดนะครับผมคิดว่านะ มาแล้วครับมาแล้วครับมัมมี่ โอเคมีตัวยืนฟรีด้วยเพื่อนไปตบตัวฟรีกันไหมนะครับ อันแน่อันแน่ขึ้นมาทำไมไม่ได้ต้อนรับนะครับ โอเคครับ ตายครับเรียบร้อยได้1คิวครับผม ตัวฟรีไม่มีใครตบดีจริงๆนะครับ <laughs> อิ่มอร่อยนะตัวฟรีน่ะไม่มีใครตบเฉยเลยนะครับ โอเคครับเฮ้ยล่องหนมาแล้วครับระวังตัวล่องหนนะครับทุกคน อันตรายนะครับบอกเลยนะครับ นี่ไงได้1คิวครับผม ไปครับตัวฟรีไม่มีใครตบจริงเหรอวะเนี่ย เฮ้ยตัวฟรีเพื่อนนะครับตบสักทีนะครับ นึกว่าจะไม่มีใครตบซะแล้วนะครับ ผมเล่นให้ตรงนี้นะครับมา เฮ้ย มาดิขึ้นมาดิสวยครับล่วงไปแล้วครับ กระสุนใกล้หมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ กระสุนผมเหลือ20นัดสุดท้ายว่ะ เชี่ย โอเคครับผมต้องไม่เก็บกระสุนนะครับ ลุยครับทุกคนไปครับ บนหอมีอยู่กล่องหนึ่งนะครับ และมัมมี่ฟรีตัวหนึ่งโอเค ตายยังอ่ะไม่ตายด้วยนะครับถึกจังวะ โอเคตายแล้วครับ นี่ครับเราก็เล่นบนหอเลยแล้วกันนะครับบักบีน่าจะแตกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ติ่มได้ไหมนั่งติ่มอยู่บนหอนะครับ <laughs> โอเคครับผม ลองนั่งติ่มดูนะหวังว่ามัมมี่จะไม่ขึ้นมาเช็คนะครับ ถ้าขึ้นมาเช็คก็ตาโอ๋นะครับทุกคน โอเคครับ แอบเลยนะครับผมสักพักหนึ่งนะครับ นี่ไงมาขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ย รู้นะให้แก่รู้เยอะนะให้แก่ มาดิมาดิตายครับรู้เยอะก็ตายไปนะครับ เรียบร้อยแล้วครับตัวหนึ่งครับสองตัวมาละ โอเคธนูไปครับ ตายไปหนึ่งครับผม มาดิมีตัวหนึ่งนะครับ ใช่เหรอมีตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ มันจะมีตัวหนึ่งนะครับแต่ว่ามันไปไหนแล้ววะ นี่ไงข้างล่างนี่ไงขึ้นมาแล้วครับตัวหนึ่งครับ เอาขึ้นมาทำไมเฮ้ยเอ้าชนะเฉย โอเคครับแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ